ขณะที่ทุกประเทศกำลังกลับคืนสู่สภาวะปกติจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผู้คนต่างอยากออกไปเที่ยวกันอีกครั้ง คงไม่มีที่ไหนจะดีไปกว่าการไปเยือนชายหาดที่สวยงามที่สุดในโลก และไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาหาดทรายสีขาว ทะเลสีคราม หรือแค่อยากหาที่พักผ่อนหย่อนใจ ลองไปดู 5 อันดับ ชายหาดที่สวยในไทย อันดับ 1 เกาะกระดานจังหวัดตรัง เกาะกระดานเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในจังหวัดตรัง ทางใต้ของประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม เป็นเกาะที่มีชายหาดสวยที่สุดของทะเลตรัง มีหาดทรายที่ขาวเนียนละเอียดน้ำทะเลใสสีสวยงามและมีแนวปะการังน้ำตื้นที่ทอดตัวเป็นแนวยาว ทั้งปะการังสมองปะการังเขากวางปะการังอ่อนน้ำแดงและปลามากมายอีกหลายชนิด นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมปีนหน้าผาจะรู้จักกันดี ตั้งอยู่ในตำบลอ่าวนางมีภูเขาล้อมรอบทุกด้าน ทำให้ต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้น อันดับ 3 หาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ต หาดฟรีดอม เป็นหาดลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาระหว่างหาดชื่อดังอย่าง หาดป่าตองและหาดกะรน รวมถึงเส้นทางที่เข้าไปก็ต้องผ่านเนินเขาลงไปลึกพอสมควร จึงมีความยากลำบากอยู่เล็กน้อย แต่บอกเลยว่า พอลงไปพบกับหาดทรายขาวสะอาดน้ำทะเลสีฟ้าใสแจ๋วรวมถึงลมทะเลเย็นๆความเหนื่อยก็มาลายหายไปในพริบตา อันดับ 4 แหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาอีกหนึ่งมัลดีฟเมืองไทยก็คือที่นี่เลย แหลมหาดเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอันดับต้นๆของเกาะยาวใหญ่ และเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดถ้าได้มาเที่ยวพังงา อันดับ 5 อ่าวตะโหนดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีอ่าวตะโหนดตั้งอยู่บนชายฝั่งทิศตะวันออกของเกาะเต่า โอบรอบด้วยภูเขาสูงเขียวขจีและหินก้อนใหญ่ๆมีชายหาดที่กว้างจึงเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งทั้งหลาย